learn thai happily hello everyone you are watching learn thai happily with me kru sang this video you are going to learn about how to make many thai words with that as a prefix so you must know the meaning of that in english is to cut you can learn how to say that means to cut in english from these examples ทิมตัดเชือกสีแดงทิมตัดเชือกสีแดงทิมตัด means ทิมคัเชือกสีแดง means the red rope เขาตัดกระดาษด,ด้วยกันไกลเขาตัดกระดาษด้วยกรรไกรเขาตัดกระดาษ means he c u t the paper ด้วยกันไก,กร e a n s with his scissors alright you know the English meaning of t h a t already The next part you are going to make many Thai words with that as a prefix. The first one that I would like to recommend you is ตัดผม.ตัดผม.ตัดผม.ตัดผม in English means to get a haircut or to cut hair. You can learn how to say ตัดผม from them. ผมของคุณยาวคุณควรตัดผม.ผมของคุณยาวคุณควรตัดผม.ผมของคุณยาวคุณควรตัดผม.ผมของคุณยาว,คุณควรตัดผม.ผมของคุณยาว,คุณควรตัดผม.ผมของคุณยาว means Your hair is long. คุณควรตัดผม Miss You should get a haircut. เธอเป็นช่างทำผมเธอจึงสามารถตัดผมได้ดีเธอเป็นช่างทำผมเธอจึงสามารถตัดผมได้ดีเธอเป็นช่างทำผม m i s She s is a hairdresser. เธอจึงสามารถตัดผมได้ดีาาดดดาา Miss so she can cut hair very well next ตัดต่อตัดต่อต่อ means to connect in English ตัดต่อ means to eat it you can learn how to say ตัดต่อ as to eat it from these examples เขาสอนให้ฉันตัดต่อรูปภาพนี้เขาสอนให้ฉันตัดต่อรูปภาพนี้เขาสอนให้ฉัน means he taught me ตัดต่อรูปภาพนี้ m i s s to edit this photo YouTuber กำลังตัดต่อวิดีโอในห้องของเขา YouTuber กำลังตัดต่อวิดีโอในห้องของเขา YouTuber ม s s a YouTuber กำลังตัดต่อวิดีโอ i s s is editing a video ในห้องของเขา m i s s in his room ตัดใจ ตัดใจใจ means heart in English ตัดใจ means to give up to do something You can l e a r n how to say ตัดใจ from this เธอจะตัดใจในการเดินทางนี้เธอจะตัดใจในการเดินทางนี้เธอจะตัดใจ means she will give up ในการเดินทางนี้ means this journey อย่าตัดใจ ต่อสู้เพื่อสิ่งที่คุณรักอย่าตัดใจต่อสู้เพื่อสิ่งที่คุณรักอย่าตัดใจ means d o n t give up ต่อสู้เพื่อสิ่งที่คุณรัก means Fight for what you love ตัดออกตัดออกออก m e a ต s to อ o ก u t ตัดออก means to e l i m i n a t e in English ทอมถูกตัดออกในรอบที่สอง ของการแข่งขันทอมถูกตัดออกในรอบที่2ของการแข่งขันทอมถูกตัดออก means t o m was eliminated ในรอบที่2 means in the second round ของการแข่งขัน means of the contest พยายามตัดอาหารที่มีไขมันออกจากโภชนาการของคุณ พยายามตัดอาหารที่มีไขมันออกจากโภชนาการของคุณพยายามตัดอาหารที่มีไขมันออก means try to eliminate fatty foods จากโภชนาการของคุณ means from your diet ตัดขาดตัดขาดขาด means to torn ตัดขาด means to break off or to break off in English พ่อของฉันไม่ได้ตัดขาดความสัมพันธ์ของเราพ่อของฉันไม่ได้ตัดขาดความสัมพันธ์ของเราพ่อของฉันไม่ได้ตัดขาด means my father did not break off ความสัมพันธ์ของเรา means our relationship ฉันอยากตัดขาดกับคุณฉันอยากตัดขาดกับคุณฉันอยาก miss I want ตัดขาดกับคุณ means to break up with you ตัดทิ้งตัดทิ้งทิ้ง means to leave ตัดทิ้ง means to cut off or to cut away เขาตัดริบบิ้นยาวทิ้งเขาตัดริบบิ้นยาวทิ้งเขาตัด something ท,ทิ้ง means he cut off ริบบิ้นยาว means a long ribbon เราตัดไม้ที่ตายทั้งหมดทิ้ง เราตัดไม้ที่ตายทั้งหมดทิ้งเราตัด something ทิ้ง means we cut away ไม้ที่ตายทั้งหมด means all the dead wood next ตัดสินตัดสินสิน means property in English ตัดสิน means to judge something or someone อย่าตัดสินผู้คนด้วยรูปลักษณ์ภายนอก อย่าตัดสินผู้คนด้วยรูปลักษณ์ภายนอกอย่าตัดสินผู้คนมีส never judge people ด้วยรูปลักษณ์ภายนอก m ม by their appearance ฉันเบื่อคนที่ตัดสินฉันโดยไม่รู้ประวัติของฉันฉันเบื่อคนที่ตัดสินฉันโดยไม่รู้ประวัติของฉันฉันเบื่อคนที่ตัดสินฉันม n s I'm tired of people who judge me โดยไม่รู้ประวัติของฉัน means without knowing my history. Then ตัดสินใจตัดสินใจตัดสิน means to judge. ใจ means heart. ตัดสินใจ means to decide to do something. ฉันจะตัดสินใจไปต่างประเทศในภายหลังฉันจะ ตัดสินใจไปต่างประเทศในภายหลังฉันจะตัดสินใจ m i s s I shall decide ไปต่างประเทศ m i s s for going abroad ในภายหลัง Miss later เราต้องตัดสินใจว่าจะทำอะไรเราต้องตัดสินใจว่าจะทำอะไรเราต้องตัดสินใจ Miss We have to decide ว่าจะทำอะไร means what to do and the last word of today is ตัดงบตัดงบงบ means the budget in English ตัดงบ means to cut the budget you can learn how to say ตัดงบ from t h e s examples เจ้านายตัดงบค่าครองชีพของเราเจ้านายตัดงบค่าครองชีพของเราเจ้านายตัดงบ means the boss cuts the budget ค่าครองชีพของเรา means of our living costs คุณไม่ควรตัดงบโครงการของคุณคุณไม่ควรตัดงบโครงการของคุณคุณไม่ควรตัดงบ means you shouldn't cut the budget โครงการของคุณ means of your project Good job! You learn about how to make many Thai words with that as a prefix today. If you have any question about how to use these words in the Thai language, you can leave your question in the comment. Or if you'd like me to teach you other topics about the Thai language, you can leave your request in the comment too. I'll bring your request to make a video and teach you here on my YouTube channel or other platforms. so if you like to learn Thai with me almost every day you can subscribe my channel learn Thai happily with me Krusang and don't forget to click the bell icon for getting the notification of my new video I will post a new video to you guys from Sunday to Friday to make sure that you can learn Thai with me 6 days a week ขอบคุณที่เรียนภา,าษาไทยกับผม พูดภาษาไทยกับผมและดูวิดีโอผมแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ